สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel ด้วยจ้า
อืม
พ่อทำความสะอาดลูกกระปวนเด้อค่ะพี่น้อง
อืม อืม
แม่แม่ครับ ผมจะป่วนพ่อหน่อยวันนี้ จะไม่ให้พ่อทำ หนูจะกวาดเองเหรอลูกเอ้า ตีหาง
มาช่วยกวด
โอ้ ตีหางเป็นแน่พ่อ
กวดกวด
ตีหางเหมือนแม่แล้ว
กวดกวด เอากวดเลย
ก็เห็นแม่ทำก็ทำตามด้วย
มามา มากวดกวดเออกวด
พา โอ้ <laughs> พาลูกกวาดบ้านอีกแล้วเด้อค่ะ พาลูกกวาดบ้านอีกแล้ว
กวด เออกวดกวด กวดกวดดิเอามาเออ
<laughs>
เอาเออ
น่ารักเนาะค่ะเนาะ
กวดกวดเออ
โอ้โห วันนี้ร่วมมือดีจังเลยวันนี้ วันนี้กวาดบ้านช่วยพ่อ
อะไรเนี่ย เอ้ยไม่ยอมอีกแล้ว อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปไหนเอามานี่ เอามานี่เอ๊ะ
ดูสิครับ ดูเด้อค่ะแม่แม่
เอามานี่
พ่อทำความสะอาดหนูก็ป่วน
พ่อมันให้ไอ้
หนูก็ป่วนพ่อ
เอามาให้พ่อลูก เอามา เอามานี่
<laughs> ผมคิดถึงผ้าเน่า
อะไร
ที่พัทยาครับ
มา
พ่อทำไมไม่เอามาให้ผมด้วย
เอามานี่อะอะไรวะ เอาไม่ยอมพอแล้ว เอามานี่มาเก็บขยะ
<laughs>
เออเก็บขยะมัน เล่นทะเล อืม เอาลงก่อนลงก่อน
ไม่ได้เอาผ้าเน่าเพิ่นมาเด้เนาะ เพิ่นคือทอดผ้าเพิ่นตี
เอามานี่ก่อนทำตัวขยะเว้ย
ป่วนเด้อค่ะป่วน พาเขากวาดหน่อยพ่อพากวาดสิ
มานี่ ให้ยายมาช่วยพ่อกวด
<laughs> เออกวาดกวาด
อ่ะกวดเออกวด
เอากวาดกวาดช่วยกันลูกช่วยกันเด้อช่วยกันทำความสะอาดบ้านคุณปู่คุณย่าเด้อชายเพิ่ม ดูดูดูรอย ดูรอยหนูทำบ้านปู่สิใครทำน่ะ เพิ่มเหรอ ห้อยเด้อค่ะแม่แม่เบิ้ง รอย หนูใช่ไหมเดี๋ยวคุณปู่เดี๋ยวคุณปู่คุณย่าจะมา บ่นให้ชายเพิ่มแน่ๆ
ทาสีให้
ทาสีบ้านให้ให้ให้ปู่แล้วลูก แต่ก่อนเป็นสีเทาๆหนูจะเอาสีส้มไปทา
เอามานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว เอามานี่ เอาวันนี้มันเอาวันนี้ เออวันนี้เขาทำความสะอาด แน่แน่ไม่ยอมอีก มา
ป่วนเด้อค่ะป่วน ตัวป่วน ตัวป่วนของซุ้มเขียว จะถึงเวลาแล้วนะชายเพิ่ม จะไปป่วนพี่นูพี่บัวบานเนาะ
ถอย
ไม่ยอมไม่ยอมด้วยค่ะ ป่วน <laughs>
โอ้ ยังไงวะ
เอามาให้หนูเลยพ่อเอามาให้หนูเลย ปล่อยปล่อย กดสิพ่อกดสิ พ่อ
มาเร็วมามา มา
บึง บ่ยอมให้พ่อทำความสะอาดเด้อค่ะ
เอามานี่เอามานี่โอ้ยเนาะ โอเคพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วโอเค
โอ้ยงอนงอนงอนโอ
พอไหม้
ยโอโอกันแล้ว
พอให้เขาทำงานก่อนนะ ให้เขาทำงานก่อนเนาะ
ถ้าพี่นาโนเห็นนะพี่นาโนจะ
อืม
อิจฉาหนูนะพ่อ
ให้เขางานก่อนให้เขางาน
พ่อรักพี่นาโนด้วยนะ
รักหมดแหละ รักนาโนด้วย
อย่ารักแต่ชายเพิ่มนะ รักพี่โนของหนูด้วยอย่ารักแต่หนูนะพ่อ เดี๋ยวเราก็ได้เจอพี่โนแล้วหนูนี้ ตอนนี้อึ่งแม่จะจำ จะจำแม่ได้หรือเปล่าไม่รู้ อ้วนจังเลย
แรงแรง แรงเลยนะแรงเลยนะ
อือหืออือหือ
แรงเลยนะ แรงเลยนะ
ไปไหนกัน หืม <laughs> ไปไหนกันเนี่ย บ่ได้ทำความสะอาดจากเทื่อหรอกเด้อค่ะ
เดี๋ยวพ่อทำงานก่อน โอ้เนาะ
กดเลยพ่อกดเลย
ทำงานก่อน
กดเขาสิเขาอยากให้กดได้นั่น
โอ้โหกอดน้องกอดกอดโอ้โหน้อยใจ
โอ้โอน้อยโอ้โอ
อืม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 
โอ้กันแล้วเด้อค่ะ
อืม อืมกอดไว้กอดกอด
ปล่อยไม้กวาดก่อน
กอดเออกอดเออ
เออปล่อยทีมก้อนไม้กวาดน่ะ
ไม่เอา
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เป็นไรเป็นไร
นั่นเห็นโบเขาบอกว่าเลยเขาบอกอยาก
เดี๋ยวพ่อพ่อถามก่อน
อยากให้กอดโอ้โหโอ้
นี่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 
โอ้กันสะเรงเลย
ยินตะแรงเลยเว้ยตะแรง
เดี๋ยวพ่อจะขี่หนูได้ไหมเนี่ยหนูโตกว่าพ่อแล้วนะเนี่ยหนู
ไม่กลัว
ใช่เพิ่มโตกว่าพ่อแล้ว ขี่เดี๋ยวพ่อจะขี่หนูได้ <laughs> อย่าขี่ผมเลยพ่อผมนะ
เดี๋ยว เหนื่อยยัง
เป็นเผือก
เหนื่อยยัง
ช้างเผือก
ลุกมาแล้ว ในขาในขาในขา อ่า ไปเล่น เล่นมึงแบบเออ
<laughs> วันนี้แม่บ่ห่วงเด้อค่ะพี่น้อง
เออ
แม่ทองคูณไม่ห่วงลูก ถ้า ถ้าลูกนอนนานๆแล้วพ่อไปขึ้นไปอะไรอย่างนี้ แม่เพิ่นสิห่วงห่วงมากๆเลยเด้อค่ะ อือหือขาจะเว็บ อย่าทำอย่างนั้นใจเพิ่ม ดูทาสีทาสีบ้านให้คุณตาแล้วชายเพิ่มแล้วพ่อทำเนี่ยใครทำพ่อ
ใครทาสีบ้าน นี่แหละ
เพิ่มเหรอโอ้โหเพิ่มทำยังไง โดนกระจกคุณตาแตกนะ ทาสีให้ตาใหม่เลย ต้องเอารั้วมา ล้อมไว้แล้ว ต้องเอาเอาไม้มาล้อมไว้นะพ่อ ชายเพิ่มทำแบบนี้ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย
ดูดูบ้านคุณตาสิคะพี่น้อง
เจ้าของยาเลย
ฮ่า ชายเพิ่มเป็นคนทำ ต้อง ต้องบอกคุณตาด้วยนะ
ต้องตีตูดสองที
ที่ทูดสองที บอกตาด้วยว่าหนูเป็นคนทำครับคุณตาครับอย่าบ่นให้หนูนะครับ ผมเล่นน้ำมาคึกขนองครับผมก็ทาทาสีบ้านให้คุณตาเลยครับ
เดี๋ยวช่วงเที่ยงเราพาเล่นนะครับ ไป
ชอบมากเด้อค่ะสไลเดอร์ อืม ดูดูทำดู
แน่แน่
โกรธกันอีกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เออเออ อุ้ย ใครเป็นอะไร พ่อแล้วหรือลูก <laughs> ขี่สิพ่อขี่ได้ไหม พ่อจะขี่หนูแล้ว พ่อขี่ลูกได้ยังไงต้องให้ลูกขี่พ่อสิ เป็นอาหารนะคะอาหารของ คุณเสือคุณสิงห์เนาะค่ะเนาะที่แม่แม่ เอฟ ซี ท่าน เอามาฝากคุณเพิ่มนะคะ เราก็ป้อนไปแล้วหลายๆมัดนะคะแล้วก็กล้วยด้วยเอากล้วยด้วยนี่กล้วยกล้วย กล้วยเราก็ป้อนนะคะป้อนไปหลายๆมัดแล้วนะคะเนาะถ่าย บางทีแม่ควานก็ไม่ได้ถ่ายบ้างแล้วก็วันนี้ก็โยนไปสามสี่มัดแล้วเนาะค่ะ กล้วยก็ให้กินหลายหวีแล้ว ขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาน้อง วันนี้สามโมงเย็นเด้อค่ะแม่ควานก็จะขายผลไม้ นี่ด้วยนี่ด้วยป้อนเลย
เออ
นู่นอ้อยด้วยอ้อยมาโยน
เออใจเย็น
ทุกครั้งที่ เอฟ ซี เอามาให้นะคะแม่ควานก็ป้อนหมดแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้ะ
จำนวน ปัญหา
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะแม่ๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่มพูน Channel ด้วยจ้าสวัสดีจ้า